ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ทางด้านการงาน คุณมีเกณฑ์ได้ทำอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องงานเยอะขึ้น อาจเป็นงานหรือหน้าที่ที่คุณถนัด และมีความสุขที่จะทำมัน รวมไปถึงหากจะหางานใหม่ในช่วงนี้ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจองานที่ดีด้วยเช่นกันหากมีธุรกิจส่วนตัว หรือเป็นฟรีแลนซ์ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานที่ดี เป็นงานที่คุณทำแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่า ทางด้านการเงิน เป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องเงินค้างจ่าย คุณอาจต้องทำงานไปก่อน แต่เงินนั้นยังไม่ได้รับตามกำหนด หรือตามวันเวลาที่คุณคาดเอาไว้จำเป็นที่คุณจะต้องนำเงินเก็บมาสำรองจ่ายไปก่อน นอกจากนี้ต้องระวังหนี้สินที่เกี่ยวกับบัตรเครดิตที่พุ่งสูงขึ้น ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาคุย แต่ต้องระวังว่าเขาอาจมีคนคุย หรือมีแฟนอยู่แล้วได้ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ต้องระวังว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจมีบุคคลที่สามเข้ามา ทำให้เป็นปัญหาวุ่นวายได้ในที่สุด ทางด้านสุขภาพ ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับมดลูก หรือช่องท้อง